จริงๆชีวิตของเราเป็นของชั่วคราวนะ โลกมนุษย์ ถ้าเปรียบเทียบ กับโลกสวรรค์หรือโลกนรกแล้วโลกมนุษย์นี่อายุสั้นที่สุด อายุน้อยที่สุด ดังนั้น จะทำอะไรก็รีบทำซะ ธรรมะใดที่ยังไม่ได้ศึกษารีบศึกษาธรรมะใดที่ยังไม่รู้ ให้รีบรู้ อะไรที่ยังปล่อยวางไม่ได้ให้รีบปล่อยวาง อย่ารอให้มัน ทุกข์ทรมาน จนเอาชีวิตไม่ได้เอาชีวิตไม่รอด แล้วค่อยจะไปคิดปล่อยวาง มันไม่มี อุปนิสัยในการปล่อยวาง จะไปปล่อยตอนนั้นมันก็ไม่ได้ ในขณะที่ยังมีชีวิตมีกำลังวังชา ให้รีบฝึกฝนตน ให้ฝึกฝนตนให้รีบ แก้ไขตน ให้มองดูเข้าไปข้างใน จุดกำเนิดของจิตจุดกำเนิดของกาย จุดกำเนิดของสรรพสิ่ง อะไรบ้าง มันเกิดจากอะไรเกิดจากไหน มันตั้งอยู่อย่างไรและดับไปอย่างไร มองดูตรงนี้ เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตมันก็เป็นของเกิดของตายของเกิดของดับ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่ตายเกิดมาแล้วก็ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จะห่วงหาอะไรอาวรณ์เอาอะไร ดังนั้นความรู้สึกนี่มันเป็นมายามันเป็นภพที่หลอกลวง ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนี่มันเป็นของหลอกลวง หลอกลวงจิตหลอกลวงใจ หลอกลวงให้ไปติดกับดัก ติดกับดักของความอยาก เมื่อมีความอยากก็มีความทุกข์ เมื่อมีความปรารถนา ก็มีความ ไม่สมปรารถนา ชีวิตเราวนอยู่แค่นี้ วนอยู่กับสุขกับทุกข์กับอุเบกขาเฉยๆนี่ วนอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเฉยๆ ไม่เห็นมีสาระอะไรมากมาย กี่วันกี่วันก็เห็นวนอยู่อย่างนี้ ทีนี้เรามาแก้กรรมแก้ความตาย แก้ความแก่ความเจ็บความตายด้วยธรรมโอสถ คือธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ดูลมหายใจเข้าออก คืออานาปานุสติ ดูลมเข้ายาวลมออก ยาวก็ให้รู้ ลมเข้าสั้นลมออกสั้นก็ให้รู้ ดูลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ อยู่เป็นนิจ ทำอะไรก็ให้รู้ลมรู้ลม นึกขึ้นได้ก็ให้รู้ลม การรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละคือ วิธีแก้ตายวิธีแก้ วัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าพระพุทธองค์ พระองค์ก็ ทรงค้นพบ วิธีดับความเกิด จากลมหายใจ จากการเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออก เรา ขึ้นชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นลูกพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เดินตามมรรคของพระพุทธเจ้า เราจะไป ถึง ซึ่งความสงบสุข หรือความหลุดพ้นได้อย่างไร จะชื่อว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเมื่อไม่ปฏิบัติตาม ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศมา 2,500 กว่าปีนี้ ยังเฟื่องฟู อยู่ในหัวใจของผู้ที่ศรัทธา เรายังได้ยินได้ฟัง นี้กึ่งพุทธกาลนี้ยิ่ง เรายิ่งได้ยินได้ฟังมากมายมหาศาล ยิ่งเป็นยุคที่มีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักใช้สอยประโยชน์จากโซเชียล สื่อธรรมะต่างๆเลือกฟัง เลือกปฏิบัติที่ เรามั่นใจว่าเป็นทางของพระตถาคตได้ประกาศไว้เป็นทางที่พระศาสดาได้สอนไว้ ให้หาเลือกฟังให้ดีที่สุดเลือกปฏิบัติ เพราะว่าผู้พูดอยู่นี้ก็เคยปฏิบัติลุ่มๆดอนๆ เคยปฏิบัติแบบ เดินผิดทางมามากมายก่ายกองเหมือนกัน เข้าใจว่าเป็นของถูกแต่สุดท้ายก็โดนหลอก โดนหลอกด้วยอารมณ์ความรู้สึกโดนหลอกด้วยความคิดนึกของตัวเอง ทีนี้ให้เรากำจัดความคิดนึกของตัวเองออกเสียให้เอาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้ามาประจำแทนที่ อันใดที่ไม่ถูกเราก็ไม่ทำ อันใดที่ ทำแล้ว ไม่ใช่ทางเราก็ไม่ทำ เราเลือกทำที่เป็นธรรมะนำทางไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง ทางที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ คือทานศีลภาวนา หลักปฏิบัติหลายๆอย่าง ที่พระองค์ทรงประกาศไว้นี้ เรานำมาประพฤติปฏิบัติ อันไหนที่ยังปฏิบัติไม่ได้เราก็ใช้ความพยายามเรียนรู้ แล้วก็ฝึกฝน ไม่มีใครหรอกที่จะปฏิบัติได้ครบทุกข้อ แต่ให้เราเลือก ข้อที่เราปฏิบัติได้ ข้อไหนที่ยังปฏิบัติไม่ได้ก็ให้ฝึกฝน พยายาม แต่อันดับแรกเราต้องเลือกข้อที่ปฏิบัติได้มาทำให้ชำนาญก่อน มาทำให้ชำนาญดังเช่นการดูลมหายใจ ผู้ที่ดูลมหายใจได้ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาอยู่ในตัวแล้ว เป็นผู้สามารถจะดับภพดับชาติได้ ให้ดูเป็นนิดดูเป็นนิด ถ้าดูเป็นนิดแล้วเราจะ สามารถดับภพดับชาติได้ เมื่อจิตละเอียดลงละเอียดลงละเอียดลง เราจะเห็นความจริง ว่าสิ่งทั้งปวงนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่เป็นอะไรไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคล เป็นแต่สมมุติ เป็นแต่มายาเป็นแต่ของจอมปลอม เราถูกของจอมปลอมหลอกมาทั้งชีวิต ถูกมายาหลอกมาทั้งชีวิต จนชีวิตมีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ที่เราอาศัยมันอยู่ ที่เราประสบมันอยู่ ถ้าไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้า ฉะไหนเลยเราจะรู้จักหนทางออกจากทุกข์ ไม่งั้นก็งมโขลงกันอยู่อย่างนั้น ให้พากันตั้งใจ อายุชีวิต อย่าไปคิดว่ามันจะตายไม่เป็น คนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ตาย คือคนที่ประมาท ดังนั้นเราต้องมีความรู้สึกที่เป็นจริง พิจารณาความเป็นจริงแล้วความรู้สึกที่เป็นจริงจะปรากฏ ความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะตายได้ตลอดเวลา ความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามันเกิดความรู้สึกนี้เกิดขึ้น มันจะเกิดความไม่ประมาท แล้วมันจะแสวงหาประโยชน์ที่เกิดขึ้นในชีวิต อะไรคือประโยชน์สูงสุดในชีวิต คือธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเรียนรู้ประโยชน์สูงสุดในชีวิต คือธรรมะของพระพุทธเจ้าได้อย่างชำนิชำนาญแล้ว เราจะเห็นประโยชน์สูงสุดเช่นกัน ธรรมะของพระเจ้าคือประโยชน์สูงสุด เราเลือกเอามาปฏิบัติ เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเสมือนลูกโซ่ที่คล้องกันมา ปฏิบัติข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็จะมา ให้พากันตั้งใจ ตั้งใจ ชีวิตเหลือน้อยแล้ว เหลือน้อยมากเต็มที เห็นไหมความตาย เด็กก็ตายได้ หนุ่มก็ตายได้ คนแก่ก็ตายได้ คนไม่แก่ก็ตายได้ ผู้หญิงผู้ชายตายได้ทั้งหมด ดังนั้นเรายืนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความตาย จะหลุดลงมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ แต่ให้รู้แต่ว่ามันตายแน่ๆ ไม่ช้าก็เร็ว และก็ไม่เกิน100 ปีนี้ เมื่อความตายจะมาถึงให้รีบขวนขวายเอาประโยชน์ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงมีอันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่คือธรรมของพระพุทธองค์เป็นปัจฉิมโอวาทที่ให้ไว้ครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพาน ขนาดพระองค์จะปรินิพพานก็ยังทรงประกาศธรรมข้อนี้ไว้ตักเตือนพวกเราอยู่เสมอ ดังนั้นอย่าพากันประมาทนะ รีบพากันขวนขวาย อันไหนยังไม่รู้ให้รีบรู้เถอะ อันไหนยังไม่ได้ทำกุศลใดยังไม่เกิดให้รีบเกิด กิเลสตัวไหนยังไม่ละให้รีบพากันละ จะได้ไม่เสียเวลาในชาตินี้ ขอให้เป็นชาติสุดท้ายทุกท่าน